สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์แคมปิ้งครับ ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็มีทั้งของแบรนด์และของธรรมดาครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ครับเราจะรีวิวแบบไม่ได้เจาะจงว่าวัสดุอะไรทำงานยังไง ก็อาจจะเป็นแบบ feeling ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นการแนะนำรีวิวอุปกรณ์แบบสั้นๆ ถ้าท่านใดดูตัวไหนอยู่ครับ ก็ลองดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางแล้วกันฮะสำหรับชิ้นแรกครับเป็นเต็นท์ครับ K2 ของ Kit Camp ครับ ตัวนี้ Explorer อันนี้ของพี่โบ๊ทครับจะเป็นสีเหลืองของผมเป็นสีเทา ซึ่ง 2 ตัวเนี้ย ผมอยากบอกว่าดีมากๆเลย ได้รับการเคลมทั้ง 2 ตัวแล้ว ตัวนี้กาวชีทรั่วก็เขาก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยสำหรับของผมที่เป็นตัวสีเทา ถ้าเผื่อใครเห็นที่ไปกางหลายๆที่ในระยะ 1 เดือนกว่าๆที่ผ่านมา ก็ตัวนั้นเคลมครับ flysheet มันซึม อันนี้เป็นประกันตลอดชีพนะฮะ อันนี้อยากแนะนำไว้ก่อนเลย เป็นตัวแรกที่ดีมากๆ ก็ตอนนั้นผมอยู่บ้านรักไทยครับ 5 คืน ฝนตกทุกคืนเลย ทีเนี้ย flysheet มันซึม ผมก็เลยติดต่อทางคิดแคมป์ไปในเพจ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบจัดส่งให้เลย แล้วก็ยังไม่ต้องส่งอุปกรณ์ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันกลับมาคืนด้วย เขาส่งมาให้ใช้ก่อน สรุปแล้วแป๊บเดียวครับ 2 วันถึงเลย ดีมากๆ อันนี้แนะนำประกันดีสำหรับตัวนี้ถ้าใครยังไม่ทราบมันสามารถอัปเกรดจากตัวธรรมดานะครับ ที่มันจะเป็นเสาเหล็กเป็นเสาอลูมิเนียมได้ครับ ก็ซื้อเสาอลูมิเนียมประมาณ 800-900 นะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ราคาไม่เกินพัน ก็จะเบาขึ้นเยอะเลย สามารถ พับแล้วก็เอาเดินป่าได้ แต่ถ้าเป็นเสาเหล็กมันก็จะมีค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อย 2 กิโลกว่า ก็ยังไม่ได้ถือว่าหนักมาก ผมก็เคยเดินแบกขึ้นทุเลครับ ก็ได้อยู่ แต่ก็ต้องจัดของดีๆหน่อย ชิ้นต่อมาครับ เป็นกาวชีทรองพื้น อันนี้เป็นของ K2 เหมือนกัน ใช่ไหม หรือว่าเขาจะเรียกว่า footprint อ่ะทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้
เรื่องของเรื่องคือเคยซื้อแบรนด์อื่นมาใช้ก่อนแต่ว่าอันนั้นน่ะมันบาง บางแล้วมันก็ มันรู้สึกว่าน้ำมันซึมเข้า
อ๋อ มันบางแล้วก็น้ำมันซึมเข้า
อืมแล้วมันก็เคลมไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะว่ามันของถูกอ่ะ
ของถูกมันเคลมไม่ได้ อันนั้นก็ประมาณ 200 กว่าบาท 300 แล้วนะ อันนี้เท่าไหร่
250
อันนั้น 250 อันนี้เท่าไหร่
อันนี้500ไซส์ S มันมี3ไซส์ของแบรนด์เนี้ย S M L
ที่สำคัญไอ้พวกอุปกรณ์ของ K2 หรือว่าพวกอุปกรณ์ที่มันแพงๆ มันจะมีประกันเนาะ
เอาเรื่องของเรื่องเลยอะมาจบที่แบรนด์เนี้ยเพราะมีประกัน
ที่
จบเลยเหตุผลเดียว
ฮะ ที่ซื้อ
มันมีการเคลมได้
มันมีการเคลมได้ ที่ซื้อเพราะประกัน แล้วก็ที่ถ่ายไม่เห็นหน้า เพราะว่ายังไม่ได้แต่งหน้านะฮะ
ไม่แล้วคือพอมันมาเปรียบเทียบกับอันเดิมแล้วอะมันหนากว่าจริงๆผ้ามันคนละแบบเลย
น้ำหนักล่ะ
เบาจับดี
น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าไออีกอันนึงสีส้มที่ผมใช้ปกติก็อันนั้นแหละ
ใช่แล้ว
คือของเก่าของพี่โบ๊ทมันก็จะประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็พับได้เนาะ
พับได้แล้วอันนี้มันมีตัวล็อกให้ด้วยไง
เหมือนกัน อ๋อ มันจะมีตัวล็อกมุมข้างๆเนาะ
ใช่
ที่มันจะดี มันจะได้แบบยึดกับเต็นท์แล้วก็ยึดกับพื้นเลย
ใช่ยึดสมอบกได้ไง มันมีตัวล็อกอยู่เลย
โอเค ในความแพงก็จะมีข้อดีต่อ สำหรับตัวต่อมาจะเป็น ที่รองนอนครับ ที่รองนอนก็จะมีอันนี้ครับ เป็นที่รองนอนแบบเป่าลมเหมือนกันแต่ก็จะมีฟองน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป่าลม 100% ดูขนาด ต่างกันค่อนข้างเยอะอันนี้เอาเดินป่าได้เบามากเล็กด้วยอันนี้เป็นที่รองนอนสำหรับ2คนก็เบาเหมือนกันแต่มันค่อนข้างที่จะใหญ่อันนี้ก็ประมาณ900กว่าบาทครับ แล้วก็ตัวนี้ประมาณ800ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าขึ้นราคาหรือลดราคาลงอันนี้สำหรับ2คนนะฮะถ้าสำหรับคนเดียวที่ของผมมีมันก็จะประมาณไซส์ประมาณนี้ ก็เลือกใช้กันดูครับถ้าสำหรับขนง่ายๆแพ็คง่ายๆ ตัวนี้จะง่ายกว่าแต่ราคามันก็จะสูงกว่าตัวนี้นิดนึง ของชิ้นต่อมาครับอันนี้คือถังน้ำแข็งครับจากโคแมนนี่ฮะ เขาเคลมไว้ว่าอยู่5วันก็ด้วยความที่ถังมันใหญ่ด้วยแหละว่ามันก็เลยอยู่ได้นานด้วยแล้วก็อาจจะเป็นวัสดุข้างในแต่ผมก็หาข้อมูลมาแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าเหตุผลว่าทำไมมันถึงอยู่ได้นานถึง5วันนะแต่ผมว่าด้วยความขนาดที่มันขนาดใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของวัสดุด้วยถังน้ำแข็งตัวนี้อยู่ที่ราคา 4,500 บาทครับข้างใน ประมาณนี้เลยถังตัวนี้50คิวครับ 47.3 ลิตรก็ถือว่าใหญ่มากๆเลยใส่น้ำ ได้หลายขวด น่าจะได้เป็นลังเลยแหละ ก็จะมีล้อแล้วก็มีที่ปล่อยระบายน้ำอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วมีคนรีวิวไปหมดแล้วแหละ ก็ประมาณนี้โอเคนะถ้าไปแคมปิ้งกับเพื่อนสัก 4-5 คนเนี่ยกำลังดีเลยจากที่ใช้มาต่อมาครับเป็นโต๊ะวางอาหารครับ ตัวนี้800กว่าบาท ก็พับแล้วจะเหลือประมาณนี้ตัวนี้เป็นโต๊ะพับครึ่งครับราคา500บาทก็จะสูงแค่ถ้าสมมุติตรงนี้เป็นพื้นก็สูงมาประมาณนี้เดี๋ยวกางออกมาให้ดูครับ2ตัวนี้เปรียบเทียบกัน สำหรับโต๊ะตัวเล็กครับกางออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ถ้าเผื่อเป็นเก้าอี้ตัวใหญ่นั่งมันก็จะสูงประมาณนี้แหละ ก็จะก้มๆลงมากินหน่อยก็ตัวนี้ครับโต๊ะตัวนี้จะมี คานมาให้2อันนะครับคานก็จะมี เป็นเหมือนสปริงอยู่ข้างในไม่ใช่สปริงเป็น เขาเรียกว่าอะไรสลิง ก็คานอันนี้จะไว้ใส่ข้างๆครับ2ฝั่งตัวนี้ตรงคานมันก็จะมีรู ต้องใส่ให้เข้ากับรูพอดีด้วย ก็จะมีความยุ่งยากกว่าตัวนู้นนิดนึง พอใส่คานข้างบนเสร็จครับพอใส่คานข้างบนเสร็จตัวนี้มันก็จะขยับไม่ได้ แล้วก็จะเอาตรงนี้ครับ มาเกี่ยวกับตรงนี้ ตรงนี้สามารถยืดได้นะยืดได้นิดนึงยืดหยุ่นได้นี่ครับพอกางมาแล้วมันก็จะประมาณนี้ถ้าเทียบกับตัวเล็กก็จะกว้างกว่ากันเยอะเลยเปรียบเทียบกันนี่ครับตัวเล็ก กับตัวใหญ่ ก็ถ้าเผื่อเป็นคาแคมป์ครับเอาตัวใหญ่ไปจะสบายกว่าแล้วก็ไปกับเพื่อนๆจะวางของได้เยอะกว่าเก้าอี้มันจะพอดีอ๋อจะมีตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นฐานที่เอาไว้ใส่ข้างล่างตรงนี้ เพื่อเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอุปกรณ์ครัวหรือว่าซอสอะไรอย่างนี้
ตะข่าย
เป็นตะข่ายก็คือจะมีที่ล็อกข้างบนแล้วก็จะเป็น ตีนตุ๊กแกข้างล่างเอาไว้ยึด นี่ครับก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้ตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ที่เคยรีวิวไปแล้วครับสามารถปรับนั่งได้ นี่ครับถ้านั่งกับโต๊ะตัวใหม่มันก็จะพอดีประมาณนี้โต๊ะตัวสูง พอดีเลยถ้าเผื่อนั่งก็ได้จริงๆได้ฝั่งละ2คนด้วยก็คือโต๊ะค่อนข้างใหญ่พอพับออกมาก็เหลือนิดเดียวสะดวกครับตัวนี้ แล้วถ้าเทียบกับตัวเล็กลองเอาตัวใหญ่ออก ส่วนอันนี้เป็นโต๊ะตัวเล็กก่อนหน้านี้ที่พวกเราใช้กันบ่อยๆก็คือเวลาตอนวางจานวางของเนี่ยจานแค่ใบหนึ่งก็ประมาณนี้ละก็เกือบเต็มละแต่มันก็สะดวกดีเพราะว่ามันก็เล็กๆดี
เพราะเวลาทำกับข้าวอ่ะถ้ามันโน้มตัวมาอย่างเงี้ยหลังตรงเนี้ย
มันจะเมื่อยหน่อย
จะปวดมาก คือด้วยความที่ระดับมันต่ำมาก
ไหนๆน้ำหนักมันก็พอๆกันความใหญ่ก็พอๆกันแล้วก็เอาตัวใหญ่ไปดีกว่าเนาะ
ก็ เพราะเอาตรงๆเลยว่าไม่เคยพอเลยเวลาที่จะวางจานวางเตาวางไม่พอมันเล็กไป
มันต้อง
มันควรจะเป็นโต๊ะเสริมมากกว่าตัวเนี้ยไซส์แบบไซส์ไว้เสริมมากกว่าอันนั้นควรจะเป็นโต๊ะหลักมากกว่า แต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้เน้นทำกับข้าวอะไรเยอะถ้าแค่กาแฟอย่างเดียวมันก็โอเคก็พอมันต้องแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถ้าเผื่อเป็นพวกแบบแค่กาแฟพวกชงชาอะไรเนี่ยตัวเล็กโอเคแต่ถ้าเป็นพวกอาหารหรือว่ามื้อเย็นที่ไปกับเพื่อนๆหรือว่าจะวางของอะไรเยอะๆปิ้งย่างเนาะ
ใช
มัน่จะดีกว่า
อืมก็เป็นโต๊ะเสริมแหละโอเคอยู่
ถังตัวนี้เป็นถังของ Index นะครับซื้อช่วงโปรโมชั่น1แถม1ความพิเศษของมันนอกจากใส่ของก็คือนี่ฮะ อันนี้ใส่ของแล้วเปิดมาปั๊บ ทำเป็นโต๊ะได้ก็จะมีทั้ง2ตัวเลยอันนี้เป็นเหมือนกันก็มีท็อปขายแยกครับ ต่อมาครับทาร์ปตัวนี้เป็นของ Nature High ครับความกว้างความยาว 3.5 เมตรคูณ4 เมตรราคาประมาณ1,000 กว่าบาท ส่วนตัวนี้ 5 เมตรครับคูณ4 เมตร ราคา 1,300 อันนี้มันจะมีเสามาให้แล้วก็มีพวกเชือกสมอบกส่วนตัวเนี้ย ไม่มีเสา จากการใช้งานครับตัวนี้ อันนี้ตัวนี้มันจะใหญ่กว่า ตัวนี้เวลากางออกมามันจะเล็กกว่า แต่เวลากางแล้วถ้าเผื่อนั่งอยู่ประมาณสัก 2-3 คนตัวนี้ก็โอเคกางง่ายกว่าด้วย ส่วนตัวนี้ 4-5 คนผมว่ากำลังดี แต่เวลากางหรือว่าเวลาเก็บทำความสะอาดเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง ถ้าใครไม่มีพื้นที่ ก็อาจจะต้องทำความสะอาดเวลาตอนที่เราพับเก็บเลย เพราะว่าถ้าเผื่ออยู่ในคอนโดอย่างเงี้ย นี่มันจะแน่นๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำความสะอาดยากทั้ง2อันเลยทับ ก็ซื้อเสาซื้ออะไรแยกครับ เดี๋ยวนี้มีขายหมดแล้ว ราคาเสาก็ไม่แพง อันนี้ต่อมาครับ อันนี้เป็นเครื่องช่วยทุ่นแรง เป็นรถลากครับ เป็น ที่ลากใส่ของ น้ำหนักประมาณ 11 โล ถ้าเผื่อไม่ได้ลากเนี่ยหนักชิบหาย แต่พอพับแล้วก็เหลือประมาณนี้อ่ะ อันนี้เป็นรถลากก็ดูความสูงครับ พอพับออกมามันจะแบนๆประมาณนี้ ล้อมันจะเรียงกัน4ล้อ แล้วก็ดูจากตัวพี่โบ๊ทก็คือครึ่งตัวแล้ว วิธีกางก็คือ ถอดออกมาฮะ
เขามีปลอกมาให้ด้วย เนี่ยปลอกเวลาเก็บเขามีไว้ให้เรียบร้อยมาก นี่ก็กางออกมาปกติก็คือเหมือนรถเข็นทั่วไปแหละ
ก็กางออกมา
อันนี้รับน้ำหนักได้ไม่เกิน 90 กิโลกรัมแต่ที่ชอบเพราะว่าหนึ่งความล้อใหญ่มันเลยทำให้มัน
ลากง่ายเนาะ
ไม่ก้องแก๊งแล้วคือล้อลื่นมากแล้วที่สำคัญ
มีเบรก
มีตัวล็อกล้อ ตึ๊บตึ๊บนี่ล็อกได้
ถ้าเอาไป car camp เวลาขนอุปกรณ์เยอะๆอันนี้ก็ใช้ได้นะดีเลย
คือมันลื่นมากขอบอกว่ามันเข็นลื่นมากแต่อาจจะแบบว่าน้ำหนักเยอะไปหน่อย สำหรับคนที่ตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็ก
ใช่ใช่ เพราะ11 โลแต่ถ้าเวลาเดินถ้าเดินไป car camp ถ้าเดินแบบตามอุทยานหรืออะไรไกลๆหน่อยก็ผมว่าโอเคนะ ดีกว่าเรายก ราคาเท่าไหร่
อันนี้2,000 2,100
2,100 บาท
เนี่ยมันจะมีเห็นไหมคะ มีการถอดได้นะ
อ๋อมี
อันนี้ไว้ล็อกของถอดซักได้ก็คือนี่มันจะอยู่ตรงนี้คืออันนี้คือมันไปเวลาไปคนเดียวไง
อ๋อถอดไปซักถอดอะไรได้
<laughs> มันก็เลยต้องมีตัวช่วยเวลาขนของ
ที่เริ่มไม่สวยตอนนี้จะเริ่มเป็นสนิม ตามจุดอะไรพวกนี้เริ่มมีสนิมบ้าง
เรื่องของเรื่องเลยอะด้วยความที่เราไม่ได้ดูแลเอาออกตากด้วยแหละจริงๆอยู่ที่ว่าเราดูแลแหละ
อันนี้เป็นตัวลากสามารถถอดออกมาได้
ถอดก็แค่ ดันออก
อุ้ยพัง
ไม่พังไม่พัง
แล้วก็จะมีล็อก
มันแน่น
มันแน่นเนาะมันแข็งแรง
นี่ไงคือล็อกอยู่นี่
ล็อกก็อยู่แล้ว
ล็อกอยู่ตรงนี้อันนี้ไม่ได้ล็อกปลดล็อกมันก็จะเลื่อนได้ ถ้าอันนี้ก็เอากลับไปแล้วก็ล็อก
ถ้าแบบสำหรับใครที่จะเอาไป car camp คนเดียวแบบแบกของเยอะๆแบบเป็น full camp เนาะสาย full camp ก็ดี
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างผู้หญิงตัวคนเดียวนี่คือสบายมาก
ฮะบางชิ้นที่แบบไม่ได้กางมันอาจจะดูแบบเล็กๆแต่พอกางมาแล้วดูใหญ่ก็ดีนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบเก็บได้ง่ายๆถ้าเผื่อแบบอยู่ในคอนโดประมาณนี้ นี่ของ หมดแล้วล่ะมั้งพอละ
หมดแล้ว
ก็อันนี้เคยรีวิวไปละเก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับนอนได้เนาะ ก็ชอบนะผมว่านอนหลับผมนอนหลับคาเก้าอี้บ่อยละสบายมากมันก็จะมีตัวปรับอยู่แถวๆนี้นี่ ปรับนอน นี่ เป็นเก้าอี้นอนก็นอนเอนได้สบายดีพกง่ายด้วย ไม่มีอะไรแล้วล่ะ จบ ไม่ลาด้วยบาย
ไม่รู้จะเก็บตรงไหนถามเดี๋ยวจะบอก
หลังจากรีวิวเสร็จชีวิตจริงมาเลยไอ้นี่เก็บไงนะ <laughs> รีวิวซะดีใช่
เข้าใจไหม
การรีวิวนี้ไม่ดีเลย ทำให้ต้องทำความสะอาดห้องด้วย
มันเป็นหน้าที่
คราวหลังอย่าหารีวิว เฮ้ยแต่ โต๊ะตัวนี้มันแข็งแรงนะมันนั่งได้ด้วยเนี่ย
อย่านั่งนะ หนังยางอยู่บนนี้
ไหน
โอ้จะต้องฉี่อ่ะ